มันมันสิเป็นนายฮ้อยติ
ชุมชนร่วมใจ พัฒนาเด็กไทย ผมอยากเป็นตำรวจครับ ผมอยากเป็นนักบินอวกาศครับ ไม่เป็นยัง
ผมจะเป็นเกษตรกรผู้มั่งคั่งครับ
จุดหลักของการศึกษาคือการทำเช่นไรจึงจะพัฒนาผู้เรียนให้นำความรู้ไปใช้ได้จริง และมีทักษะชีวิตที่จะเติบโตไปเป็นบุคลากรที่สำคัญ และมีคุณภาพตามจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ข้อที่ สอง ที่ว่ายกระดับคุณภาพทางการศึกษา และข้อ สี่ ที่ว่าการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถของการแข่งขัน โรงเรียนบ้านแห่เหนือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม โดยการนำของนางสาวศริตยาชนะภู ได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาผู้เรียน ผ่านการมีส่วนร่วมของชุมชน เพราะเราเชื่อว่า การจัดการศึกษาที่มีส่วนร่วมของชุมชน ย่อมนำไปสู่ความยั่งยืน เท่าเทียม และเสมอภาค ดังแนวคิด บ้าน วัด โรงเรียน ชุมชนสนับสนุนโรงเรียน โรงเรียนสร้างทรัพยากรมนุษย์ โรงเรียนจึงให้ความสำคัญกับชุมชน ให้มีบทบาทมากขึ้นในการสนับสนุนทางการศึกษา ทั้งนี้ทั้งนั้น โรงเรียนขาดชุมชนไม่ได้ฉันใด ชุมชนก็ขาดสถานที่เติมเต็มภูมิปัญญาให้กับบุตรหลานไม่ได้ฉันนั้น นักเรียนได้เรียน เรียนดีมีความสุข มหาสารคาม สาม โอเค
สำหรับโรงเรียนบ้านแห่เหนือนะคะ ได้นำนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม ลงสู่การปฏิบัติ จึงเกิดเป็นแนวความคิดที่บอกว่าเด็กแห่เหนือได้เรียนเรียนดี มีความสุขผู้ปกครองโอเค ในส่วนของการมีส่วนร่วมของชุมชนผู้ปกครองที่เข้ามาพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านแห่เหนือ ไม่ว่าจะเป็นด้านของการจัดการศึกษา เรามีปราชญ์ชาวบ้านที่ให้องค์ความรู้นะคะ ที่มีความรู้ความสามารถและมามอบองค์ความรู้ในการจัดการเรียนการสอน อาทิเช่น การทำน้ำยาล้างจานนะคะ การทำปลูกผักสวนครัวนะคะ ให้กับลูกๆในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ในส่วนของการระดมทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรทางด้านงบประมาณ หรือว่าทรัพยากรทางด้านการระดมสื่อ จัดหาสื่ออุปกรณ์การเรียน หรือว่าปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนให้กับโรงเรียนบ้านแห่เหนือนะคะ เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากชุมชนด้วยดีเสมอมาค่ะ
จั่งซี้แล้วก็ถือว่า โอเคขึ้นหลายค่ะ
อ๋อเพิ่นก็มาพัฒนาดีเนาะ
จ้ะ ก็ ก็ ก็พึ่งมีเดะค่ะ
ครับ
เพราะว่าเทิง เทิง เทิงรุ่นใหม่เนาะ คนรุ่นใหม่เนาะค่ะเนาะ
<laughs> ถือว่าเป็นมิติใหม่เนาะครับเนาะ
จ้าแม่นค่ะ
ชุมชนร่วมใจ พัฒนาเด็กไทย เยาวชนจะเติบโตเป็นบุคลากรที่สำคัญของชาติ และมีเจตคติที่ดีไม่ได้เลย หากขาดโรงเรียนและชุมชน ที่คอยบ่มเพาะต้นกล้าของชาติเหล่านี้ เปรียบเสมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
วัดไปแล้ว
เป็นแชมป์ครับ
เด็กสารคามสาม ได้เรียน เรียนดี มีความสุข